สวัสดีครับพบกับลุงน้อยชาวไร่ ครับมาดูรถแรงๆกันต่อเลยคลิปนี้ ปีนั้นคนเริ่มหนักแล้ว ก็จะแม็ก ก็หน้าที่ ตัวยกสายพานที่เป็นเตเลส รู้สึกว่ามีขายนะแต่ไม่รู้อันเท่าไหร่ นี่นะตัวยกนะตัวนี้ มีขายนะ อย่างก็ได้ยินว่า3 อัน 500 กว่าแล้วก็ไม่รู้นะ ถ้าอยากได้ก็คอมเมนต์เข้ามาหาลุงน้อยนะเดี๋ยวลุงน้อยจะ ถามให้ ถามว่าเท่าไหร่นะ เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวลุงน้อยเดินไปดูพาเดินไป แต่ตัวนี้นะเนี่ยมีขายนะ ช่างเขาทำขายนะ อยากได้ก็คอมเมนต์เข้ามาหาลุงน้อย ขอบพอๆนะคันนี้หอบ สภาพนะ แข็งนะรถภาคอ่ะ ตอนนี้ก็ บ่ายโมงนะทุกคน แล้วก็ คนเข็นก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ กำลังไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแต่จะหาร้านก๋วยเตี๋ยวไม่เจอเรื่องไงไม่รู้ หอบนะคันนี้หอบเพาะๆเลยนะ ของเจ้าแม็กเนี่ย ไหวนะ งั้นวันนี้ ช.ธนกิจ เบอร์โทรศัพท์ก็มีนะตัวนี้นี่ ยินพัดลม น่าจะ950นะประมาณ นี่นะเบอร์โทรศัพท์ แรงนะ ธนภาคอะ การโน้นยังดีนะทุกคนที่ได้ คูโบต้า L47 ช่วยลากทำไมก็ยังอยู่ท้ายอยู่นู้นนะทุกคนนะ
ตัวหินมันน่ามาว่ะไม่ไหววะ
นะสองคันคู่กันเลยนะทุกคนนะ คูโบต้ากับยันมา นี่ RT 155แต่ติดสติ๊กเกอร์104นะทุกคนนะ นี่ยันมา ท่อดังผิดกันนะทุกคนนะท่อ วันนี้มีคูโบต้ามา2 คันนะ นอกนั้นก็เป็นยันมา แต่ถามว่าเรื่องประหยัดน้ำมันนี่ยันมาจะประหยัดกว่านะ เริ่มหนักก็เริ่ม ดิ้นกันแล้วนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็น่าจะได้นะทุกคนนะคอกล่างเนี่ยน่าจะเต็มนะ เพราะก็ยังเหลือไกลเหมือนกันนะนี่นะ ยังเหลือก็โหหลายวาทุกคนนะเหลือนู้นเลยนะ คอกล่างนี่น่าจะเต็ม หอบเพาะ เสียงหอบเพาะเลย เห็นนะ สั่งแล้วนะตัวเนี่ย ลุงน้อยคุยกับเจ้าของรถเมื่อกี้ ฝาหน้าของพอธนกิจนะ สั่งแล้วแต่ต้องรอหน่อย หอบพอๆนะทุกคนนะเสียงหอบ ตัวนะเลื่อนพร้อมกันนะสองคันนะ อันนี้อึดนะทุกคนนะ แต่ไม่หอบนะคันนี้หอบเพาะเลยนะทุกคนนะเนี่ยเสียงหอบโหดๆนะ หอบกระแทกจังเลยปักปัก กองคันนี้ดังกว่านะทุกคนนะเสียงดังบุ๊กบุ๊กบุ๊กดังมากกว่า แต่ตีก็เลื่อนเลยนะ ดูแต่ตีกันทุกคนนะ แต่ทีก็อยู่คู่กับอาทีนะทุกคนนะ รถก็มานะทุกคนนะ รถน้ำภาคแน่นอนเลยทุกคนนะ ดีนะทุกคนที่เหยียบอะ เวลาเราก้าวขึ้นก้าวลงเราไม่ต้อง ออกแรงมาก ตรงที่เหยียบนะเข้าท่าเลย น่าทำทุกคนนะ ยังหอบพอๆนะทุกคนนะ เนี่ยคันนี้นะแรงนะเธอนะเนี่ย แน่นอนเลยนะ คันแรกนู่นก็ รับหน้านะทุกคนนะ รับหน้าไปแล้ว อีกคันกำลังออกอยู่นะยังไม่เสร็จเลยคันนั้นนะกำลังเริ่มออก ตัวนี้นะเมื่อกี้ลุงน้อยถามแล้ว ยกชุดเลยนะตัว ใช่ไหมตัวขึ้น สายพานเนี่ยนะเนี่ย3 อันเลยนะ ตรง control นะตัวนะ ชุดนี้นะ3 อันเนี่ย550นะ ใครสนใจก็คอมเมนต์เข้ามาหาลุงน้อยเป็นสแตนเลสมีหัวจุกดำๆอย่างนี้พร้อมเลยนะ คอมเมนต์มาหาลุงน้อยได้เลยนะ จะเริ่มหนักแล้วทุกคนรถหน้าผากเดี๋ยวช่วย ได้
ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ